มาโหเหรอ มา โดน ไอ้น้ำผมขึ้นไล่ค่ายกทีว่าผม ไปน้ำผมขึ้นนะผม โอ้โห สวัสดีครับ ผมกายครับคลิปนี้ก็จะมาอยู่กับผมนะครับ อยู่กับการเปิดกล่องได้ข่าวว่าได้มีกล่องนี้ใช่ปะผมได้เป็น สองกล่องผมแน่ใจนี่กล่องอะไรสองกล่องเนี่ยมันคือชื่อมันเหมือนกันนะผม ชื่อก็ไม่ค่อยจะเหมือนกันนะเหมือนแค่ตรงเนี้ยดิเวอรี่แล้วออฟไลบ็อกอะไรสักอย่างอ่านอังกฤษไม่ออกโอ้ มันกล่องสุ่มบาเลตนะ ฝรั่ง พูดไทยไม่ออกหาว่าน่ารักเพราะผมพูดอังกฤษไม่ออกหาว่าผมโง่ โลกนี้ไม่เท่าเทียมกันเลย AS ว่ะ ผมมาก็มีบาเลตถาวรนะผมแต่ว่าเราจะมาเปิดบาเลต โอ้เกลือบอกว่าวะ 7K กี่ชิ้นวะเมื่อกี้กี่ชิ้นวะ7หรือ9วะ7ชิ้นแล้วก็บวกอีก9ผม7บวก9เป็นเท่าไหร่วะนับก่อน7แล้วก็ นี่ก็8 9 10 11 12 13 4 15 16 16ชิ้นเหรอใช่เหรอ เฮ้ยไม่ได้บาเลตจริงนะเนี่ยเดี๋ยว GM ผมอุตส่าห์เล่นมาทั้งครบชั่วโมงนะ GM โอ้โหถ้าเกิดคนอื่นมาดูคลิปผมแล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้บาเลตเขาจะรู้สึกยังไง GM คืออาจเป็นความฝันของเด็กหลายๆคนนะที่ว่าเขาอยากได้บาเลตมาเล่นนะผม เดี๋ยวผมกดที่ไรเฟิลสุ่มยิงนะ นี่ครับจะได้เป็นตัวนี้1วันตัวนี้1วัน อ๋อคือจะไม่ได้แค่ปืนสไนอย่างเดียวนี่ว่า ถ้าจะได้เป็นอย่างอื่นด้วยครับผมแค่เป็นกล่องสไนครับผมเป็นกล่องปืนทั่วไปครับผม แต่ว่าที่จะเห็นเด่นคือบาเลตครับผม ก็สรุปว่าไม่ได้ครับผมแต่ผมก็จะเล่นตัวถาวรให้ดูนะ ผมมาเล่นวินสุดท้ายเหรอใช่เหรอ ไม่ใช่หรอมั้ง โอเคครับผมจะกินอย่างนี้นะ ผมไม่ได้เปิดเกมดังดิเปิดที่มาแล้ว โอ้คือตะปูกล่องผมไม่ได้อะไรเลย เฮ้ยบีนี่หว่า เจ็ดเจ็ด ดูหรือเปล่า โอ้ยิงแบบไม่สูงครับผมคือสเต็ปการยิงคือใครเอาดำการ์ด
Bomb has been planted.
เอา ที่ผายวางไหนวะน่ะ วางบีเหรอผมว่า โอ้โหเท่โดนอ่ะ โอเคครับเราจะไม่ได้บาเลตในกล่อง ส่วนเพื่อน
Mission failed. All right, let's move out.
โอเคครับถึงเราจะไม่ได้บาเลตนะผมแต่เราจะทำให้ดูว่าผม ว่าอันนี้กันยังไงครับผม อยากตรงนี้ ว่าตัว เจ็บตัว ถ่ายเอ้ยเกือบ บนบ้านเปล่าวะ เฮ้ย บนบ้านตัวหนึ่ง มีนี่หว่า โอ้โห ยิงแบบครับยิงแบบคนลามเลยครับผม เอาไม่น่ารอดเลย ดูตัวผม ถ้าเขาอยู่บ้านนี่บุกยากเลย นะครับเนี่ย บ้านผม ก็ได้ สองตัวไหนวะ ไม่ถึง ปรินาว่ะ ปรินา ตอนนี้ปรินาผม เรียกปรินานะคุณต้อง เอาซุ่มดีกว่าวะ เอาขึ้นเอาขึ้น วางไม่ได้นะผม โอเคผมเราจะมาเล่นซ่อนแอบกันนะผมซ่อนแอบซ่อนแอบ เราจะมาเล่นซ่อนแอบกัน ซ่อนแอบจริงซ่อนแอบจริงวะ โอเคครับผมเพื่อนออกไปวัดได้ผมโอ้โหมีได้สองตัวนะ สลับเลย สลับเลยสลับเลยหัวห้อง ได้ข่าวว่าคุณหาขัดคือหรอ คือผมจะโชว์สเต็ปการยิงที่ดีครับผม ว่าบาเรตที่ดีจะเป็นยังไง ถึงตัวผมโอ้โห คือการซูมผมนี่มันแค่เสี้ยววิเองครับผม เกมของจริงว่ะ คือการซูมผมเพื่อนๆต้องเข้าใจนะว่า แค่เสี้ยววิจริงๆครับผม โอ้ยบาเรตบาเรตจะโอ้โหเท่จะหาที่หลบเลย ฝั่งนู้นมาโหบอ ลงมา โดน กลัวว่ะ เจ็ดที่ โอ้ยใจเย็น โอ้โหเย็ดเทพเราโดนเหล่าว่ะโอ้โห พายน้ำโดนเหล่าผม เดี๋ยวฝั่งนู้นเหรอเหล่าอ๋อเหล่าอ๋อเหล่าพายน้ำอ๋อ โอ้ยพายน้ำของขึ้นนะผม ไฟน้ำของขึ้นที่โดนเหลาครับผมไฟน้ำของขึ้น คือผมไม่มีไอเทมเกิดไปเลยครับ เดี๋ยวไฟน้ำของขึ้นนะผม ไฟน้ำของขึ้นไล่ฆ่ายกทีครับผม ไฟน้ำของขึ้นนะผม โอ้โห ไฟน้ำของขึ้นไฟน้ำของขึ้น จังหวะนี้ ผมว่าเสียงอาจจะดังไปนะ จังหวะนี้ใครก็พลอยน้ำไม่อยู่ครับผม เด็ดเก้ ก็ไม่โดนอ่ะ ไฟน้ำของขึ้น เราครับผม ไฟน้ำของขึ้นนะผมเปิดบาร์ไม่ได้บาร์ผม เปิดบาร์ไม่ได้บาร์ผมไฟน้ำของขึ้นไฟน้ำของขึ้นไฟน้ำของขึ้น เออ มาดิ มาดิ โอ้ไฟน้ำของขึ้นนะผมไฟน้ำของขึ้น เอาว่ะโอ้โหเย็ดเก้ไฟน้ำโอ้โหโดนยิงเข้าหัวว่ะ เดี๋ยวทวีคูณยิ่งไปอีกครับผม ไฟน้ำของขึ้นนะผมไฟน้ำของขึ้น ไฟน้ำโดนยิงหัวว่ะ ไฟน้ำของขึ้นไฟน้ำของขึ้น ไฟน้ำของขึ้นนะผม ไฟน้ำของขึ้นไฟน้ำของขึ้น เปิดบาร์ไม่ได้บาร์หรอเปิดบาร์ไม่ได้บาร์หรอ เปิดบาร์ได้อะไรหรอ GF GF เฮ้ยแนะนำว่ะ ส่วนก็โตเสกการยิงพาบอกให้ว่า นี่ครับยิงพาบอกผม เปิดบาร์ไม่ได้หรอเปิดบาร์ไม่ได้บาร์หรอเปิดบาร์ไม่ได้บาร์หรอ ไฟน้ำไฟน้ำไฟน้ำถล่มจุดยุทธศาสตร์นะผมไฟน้ำของขึ้น ไฟน้ำถล่มจุดยุทธศาสตร์นะผม ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว คืนนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าว เรียกว่าวงล้อมรู้ธรรมาข้าศึกดีกว่าเป็นไทยดีกว่าไปเป็นข้า สองมือ แอบไปคนละนัด สองมือถือดาบอย่างมั่นใจ นักรบไทยของพระเจ้าตาก ฝากฝันทั่วอยุธยา วันข้างหน้า ข้าจะมา ที แต่ที่ไทยอาจเทียบกับข้าศึกวงล้อม มัวแต่กล่อมสตรีเลิงโลกีเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปลาชัยเจ้าตามพ้นไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลัก นักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีวีรนาชายสู้ตายหรืออยู่ไม่สำคัญ คืนนี้จะหลับอย่างไร แต่คงในที่วงล้อม โลกเดินจากสตรีไปโจมตีเมืองจันทร์ ตัว ว่ามีตัวเกมว่า โอ้สวยโอ้โหเป็ดสองครับผม
Blue team win.
ผมเบอร์ สรุปผมร้องเพลงเจ้าพระเจ้าตากไปนี่ผมโดนลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยเลย100 กว่าล้านหยอกๆนะ ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับผม ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แต่ถ้าเกิดคุณกำลังหารักแท้ก็ต้องช่องนี้แหละครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไว้เจอกันใหม่ครับผม